สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่ชิคาโกกันนะฮะแล้วเราก็จะไปเอา iPhone 13 นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 24 นะ ซึ่งเป็นวันที่ Apple วางขาย iPhone 13 พอดี เราก็อยู่กันที่อเมริกาพอดีนะ แล้วเราก็สั่งโดยที่เราไม่คิดเลยว่ามันจะแพงแค่ไหนเพราะว่าเราเก็บเงินมาเพื่อสิ่งนี้นะฮะ ซึ่งเราเนี่ยสั่งเรามาเที่ยวชิคาโกพอดีแล้วเราสั่งมาเอาที่แบบมารับที่ชิคาโกเลย ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับว่ามือถือ iPhone 13 ที่เราจะได้ในวันจำหน่ายวันแรกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะบอกไว้ก่อนว่าที่ชิคาโกเนี่ย Apple Store สวยมาก มาก <laughs> ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่ามันเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับผม เดี๋ยวตอนเนี้ยไปอาบน้ำก่อนเน่ามาก เพื่อนๆเห็นสภาพคือเน่ามาก <laughs> ไปครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไง
และตรงนั้นนะฮะก็คือ Apple ที่เรากำลังจะเดินไปนั่นเอง ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำอะไรเลยนะ
มิชิแกน
มิชิแกนเลย
ตื่นเต้นเนาะแบบร้อยวันพันปีปกติแบบ
ตื่นเต้นมาก ไม่เคยไม่ได้มาเอา iPhone แบบ
คือปกติเราเจอแต่ตามข่าวที่แบบเขาจะเขียนว่าเนี่ยเขาต่อแถวนู่นนี่นั่นนะ
ใช่ Me for pick up.
นั่น
Alright, sorry. Thank you.
ต่อ
ก็ต้องต่อคิวเข้าไปเอา iPhone นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นอ่ะ เป็นการเอา iPhone ครั้งแรกที่แบบที่ต่างแดนเลยอ่ะมาเอาแบบวันจัดจำหน่ายเลย จริง ๆ ก็คือต้องรอที่ไทยใช่ปะ
ใช่วัน
ต้องสั่งที่ไทยต้องไปแบบก็คือหลังคนอื่นอ่ะ
ที่ไทยประมาณตุลา
ตุลาใช่
ปลายด้วยซ้ำหรือกลางตุลาเลยนะ
แต่ว่าปีเนี้ยที่ไทยจ่ายจำหน่ายเร็วที่ไทยจะวันที่6
จริงๆอ่ะไทยอ่ะมันควรจะได้จ่ายนานแล้วเว้ยคือจริงๆอ่ะมันเป็นประเทศแรกๆสมัยก่อนอ่ะ
จริง เออใช่
จนกระทั่งมันมีข่าวที่แบบมีคนบอกว่าไอ้รัฐบาลหรือสักอย่างมันทำหลุดออกมา Apple ก็เลยแบบ
อ้อเหรอ
ให้เป็นใช่จริงๆมันจ่ายแบบพร้อมญี่ปุ่นพร้อมอะไรอย่างนี้เลย
อ้าวเหรอ
ที่มันจะเป็นประเทศแรกๆอ่ะที่ได้นอกจากอเมริกา
แย่ว่ะแย่
อันนี้เคยอ่านข่าวอยู่ก็แบบ
แย่มาก
ทำอะไรดีบ้าง
แต่ว่าเราจะได้ละไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บแบตกันแบตจะหมด
I'm coming back to earth.
ตื่นเต้นมาก ทุกคน
Thanks for being here.
Thank you.
And I've been waiting so long. Yeah.
To have you.
อ่ะ ตื่นเต้นยังไง Hi.
Hi. I'm good. How are you?
Doing well, thanks. My name's Liz.
Oh, Dylan.
Dylan? Nice to meet you. You have a QR code for me? Perfect.
Yeah, this one.
Awesome.
And they have issues.
I'll email that to you.
All you gotta do is either
Sounds good. There's your phone and your charger.
Thank you.
Thank you so much.
ก็จะมาแกะกล่องให้เพื่อนดูนะฮะ อันแรกที่ได้เลยนะฮะ ก็คือ นี่ น้อง iPhone 13 เอ้า เปิดไฟเอง น้อง iPhone 13 นะฮะ สี Starlight นะฮะ สีขาว ซึ่งใช้ไปแล้วนะฮะ แล้วก็สวยมาก สวยแบบสวยมากๆ ดูดิ ให้ดูอีกรอบ เนาะ กล่องก็เหมือนเดิมนะฮะ เพื่อนๆก็น่าจะดูรีวิวมาแล้ว ก็คือไม่มีอะไรเลยข้างในนั้นนะฮะ แล้วอย่างที่สองที่เราได้มาก็คือ เจ้าตัวเคส เป็นเคสสีออกแบบชมพูอิฐนะฮะ ซึ่งก็ซื้อมาใส่กับน้องเนี่ยแหละ เพราะว่าจะได้ชาร์จแบบ ไร้สายได้ สวยเหมือนกันอันนี้ ซื้อมาในราคา 49 ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าราคาที่นั่นก็โอเค แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เป็น fast charge นะ ซึ่งเราก็แกะใช้ไปแล้ว นี่ เนาะ ก็แค่นี้นะครับที่ซื้อมาก็ถือว่าเป็นการจบทริปการ ซื้อของที่ชิคาโกได้อย่างสวยงามครับเพื่อนๆ จบแค่นี้ฮะ บ๊ายบาย ไปแล้วให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในการไปซื้อของที่ชิคาโก แค่นี้นะครับ
I'm coming back to earth.